เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง SMAPI ของเกม Stardew Valley นะครับผมของเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ของมือถือก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ mod ภาษาไทยนะครับผมแปลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลงตามก็จะสำเร็จนะครับ ขั้นแรกที่เราต้องมีคือเกมแท้นะครับ ผมเน้นย้ำทุกคลิปนะครับ ต้องมีเกรเกมแท้เท่านั้นนะครับ คิดจริงของเวอร์ชัน พี ซี นี่ก็ลงได้เกือบหมดแล้วนะครับ แต่ผมขอแนะนำเกมแท้นะครับ เพื่อผู้พัฒนานะครับ เขาพัฒนาคนเดียวนะครับ ใช้เวลาตั้ง สี่ ปีนะครับ แล้วปล่อยให้เราอัปเดตเรื่อยๆ ทั้งๆที่ไม่มี ดี แอล ซี เลยนะครับ ซื้อรอบเดียวคืออัปเดตตลอดนะครับ โอเค อย่างที่สองเลยนะครับ ผมขอย้ำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าเป็น Windows เจ็ด นะครับผม มันต้องบางครั้งนะครับ มันต้องมีต้องลงโปรแกรมเสริมนะครับ ที่มีชื่อโปรแกรมว่า net dot framework นะครับ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งคือ XNA Framework นะครับสำหรับ Windows เจ็ด นะครับ Windows สิบ บางครั้งก็ถามนะครับ ให้ลงเหมือนกันนะ ผมลงครั้งแรกผมก็มีถามขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ หาก Google Chrome ของใครนะครับ ที่มี เอ ดี Block อยู่นะครับ คือการบล็อกโฆษณานั่นแหละนะครับ ถ้ามีอยู่ ถ้าเปิดไว้อยู่เนี่ยนะครับ จะไม่สามารถเข้าเว็บ GitHub ได้นะครับผม คือเว็บโหลดมอดภาษาไทยนะครับ <coughs> แล้วก็ต้องมี Account Nexus Mod Manager นะครับผม ผมเพิ่งสอนสมัครไปนะครับ ใครที่ไม่มีก็ไปสมัครกันได้นะครับ โอเค เรามาสู่ขั้นตอนการโหลดกันเลยนะครับ ตัวมอดภาษาไทยนะครับผม ให้เราโหลดอันที่สามนะครับ ที่มีคำว่า พี ซี นะครับ คือตัวนี้นะครับ อันที่สามเลยที่ผมคุมฟ้าไว้ให้นะครับ ตัวนี้เลยนะ ต่อไปคือตัว Content Patcher นะครับ ให้เรามาที่ไฟล์นะครับ ดาวน์โหลด manual นะครับ แล้วก็ slow download นะ รอ ห้า วิ แล้วก็โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ขนาดแค่ สามร้อย กว่า เค เองนะครับ แล้วก็ตัว SMAPI นะครับ <coughs> โอเค เรามาขั้นตอนที่การลงกันเลยนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ SMAPI Installer นะครับ extract here นะครับ แตกไฟล์ที่นี่นะครับ โอเค แตกไฟล์เสร็จนะครับ ให้เราทำการ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ install on Windows คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมคุมนี่เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะ search หาตัวเกมให้เรานะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันเจอตัวเกมแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะบอกว่าเออตัวเกมคุณอยู่ตรงนี้นะ ในนี้ ในนี้ ในนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการเอ้ยทำการอีกละโทษทีนะครับผมอาจจะพูดเร็วไม่ค่อยได้นะครับ มันถามว่า what do you want to do คุณต้องการทำอะไรเราต้องการที่จะติดตั้ง SMAPI ใช่ไหมครับให้เราทำการกดตัวเลือกที่หนึ่งนะครับคือเลขหนึ่งนะครับแล้วก็กด enter นะครับ รอนะครับโอเคนะครับถ้าเราทำการติดตั้งตัว SMAPI เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกไว้เลยว่าเราต้อง copy อันนี้ไว้นะครับ copy ตรงฟันหนูหรือว่าฟันปลาไอ้ฟันหนูแหละนะครับสองอันนี้นะครับสุดตรง common นะครับไอ้ command นะฮะคำสั่ง กด copy นะครับแล้วก็กดกากบาทออกเลยนะครับ ถ้าเรา copy เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการสร้าง notepad ไว้เลยนะครับ เอามาใส่ไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะ กันหายนะครับโอเคนะอันนี้พับเก็บไว้ก่อนนะครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราทำการเข้าไปที่โฟลเดอร์เกมนะครับเราติดตั้งไว้ไหน ถ้าเราโหลดมาก็จะอยู่ Steam นั่นแหละนะครับ ของผมอยู่ใน Program Files นะครับแล้วก็ Steam Steam App Common นะครับผมอยู่ในนี้นะครับ Stardew Valley นะครับถ้าเราติดตั้งตัว SMAPI เสร็จแล้วนะครับจะมีตัวนี้นะครับกับตัวนี้โผล่มานะครับตัว mod คือตัวที่ใช้เอา mod ในตัวเว็บไซต์ Nexus Mod Manager มาใส่นะครับนี่นะครับคิดจริงมันไม่มีตัวนี้นะเดี๋ยวผมขอลบก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมแค่โหลดมาทดลองเฉยๆนะครับโอเคถ้าเราติดตั้งเสร็จจะมีแค่สองตัวนี้นะครับคือ Save Backup แล้วก็ Console Command นะครับ <coughs> ขั้นตอนต่อไปเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ Stardew Mod เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการ Copy นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดอ่าอันนี้อีกอันนึงนะครับอีกแท็กนึงเปิดอีกแท็กนึงนะครับโอเคอย่างนี้เลยนะครับ <coughs> ให้ทำการแตกไฟล์ Content Patcher นะครับที่เราโหลดมานะครับ extract here นะครับปั๊บนะครับให้เราทำการกดตัดหรือ copy เลยนะครับเอามาไว้ใน mod นะครับวางแล้วก็ตัว ซี พี mod th นะครับ extract here นะครับแล้วก็ตัดวางนะครับโอเคเป็นการลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับคือการทำให้ Steam สามารถรัน SMAPI ได้โดยตรงนะครับเข้าไปใน Steam เลยนะครับโอเคเข้ามาใน Steam เสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะครับเข้าไปที่คลังนะครับแล้วก็คลิกขวาตรง Stardew Valley นะครับคุณสมบัตินะครับ กำหนดตัวเลือกการเริ่มนะครับผม มันจะโล่งๆเลยนะครับ ให้เราเอาเมื่อกี้ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ ให้เรา Copy อันนี้เลยนะครับ คัดลอกนะ เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ <coughs> วางไว้เลยนะ วาง วางเสร็จนะครับ ให้กดตกลงนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นตัว SMAPI อย่างนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะตรวจสอบว่า เออ คุณลงมอดอะไรไว้นะครับ โอเค start game คอมช้าก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ <laughs> โทษทีนะครับ เกมคอมผมมันช้านะครับ <coughs> คอมช้าก็เป็นแบบนี้สินะให้ตายเถอะ ถ้าคอมใครเร็วก็จะเข้าเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาน้ำก่อนนะครับ อืม โอเคนะครับ <laughs> ให้ตายเถอะ คอมช้าก็งี้แหละนะครับ โคตรนานเลย <laughs> เมื่อกี้มันตรวจสอบนะครับว่าเรามี mod อะไรบ้างนะครับ ในโฟลเดอร์ mod ที่เราลงนะ รอก่อนนะครับ <coughs> โอเคนะครับ นี่เปิดแล้วนะครับ running SMAPI นะครับ นานมากนะครับ <laughs> นานจริงๆเลย ปิดเพลงแม่งเลยเสียงดังนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นภาษาไทยให้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตรวจสอบภายในตัวเกมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สีผิวคู่หูชื่อชื่อชื่อฟาร์มนะครับ สิ่งที่ชอบนะครับ แล้วผมจะตั้งมั่วๆไปเลยนะครับ โอเค คุณปู่นะครับ และนี่สำหรับหลานคนพิเศษของปู่ อะไรเหรอปู่ ปู่อยากให้หลานเก็บซองจดหมายฉบับนี้ไว้ อะไรนะปู่ อะไรกันเนี่ย มันสคริปต์ตรงไหนฟะ เดี๋ยวก่อนหลานรัก อ้าวยัง เอาละฟังให้ดีนะหลาน เข้ามาใกล้ๆปะสิ มันจะมีวันหนึ่งที่หลานอาจรู้จักท้อแท้เกี่ยวกับโลกสมัยใหม่นะ รู้สึกท้อแท้จะรู้จักอะไรล่ะ และจิตใจของหลานจะจืดจางกลายเป็นความว่างเปล่า อ้าว เมื่อถึงเวลานั้นหลานรัก หลานจะพร้อมที่จะเปิดจดหมายฉบับนี้นะ ตอนนี้อย่าเปิดนะหลาน ตอนนี้ปู่ให้ปู่ได้พักเถอะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ปีต่อมา ณ บริษัทโจจ้า ทำงาน ให้สมกับค่าจ้างหน่อยเซ่ ให้ตายเถอะ งานใช่มานะโอ้ ง่าย โหฉันทำงานน่ะ เออเหนื่อยเป็นบ้าเลย โอ้ยผมเหนื่อยเป็นบ้าเลยให้ตายเถอะ เออรู้สึกไม่ไหวแล้วสิ เออ เปิดจดหมายของปู่เร็ว ลิ้นชักแอด นาน ถึงหลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าหลานอาจจะอยู่ในช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งเดียวที่เคยเกิดขึ้นกับปู่นะ ในสมัยก่อนปู่ไม่เคยมองเห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นคือการเป็นมิตรกับผู้คนและธรรมชาติ ดังนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกอย่างและย้ายไปยังสถานที่ที่ปู่จะได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ปู่ได้ทำพินัยกรรมสถานที่แห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ ฟาร์มตั้งอยู่ณ Stardew Valley บริเวณชายหาดตอนใต้ ที่นั่นจะเป็นสถานที่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลานนะ นี่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดของปู่ และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศ ให้แก่วงตระกูลขอให้หลานชายตัวน้อยๆของปู่โชคดีนะ และและคิดถึงจากปู่ ปอลอ ถ้าเลวิสยังมีชีวิตอยู่ ฝากทักทายแทนปู่ด้วยนะ นี่คือบทเกริ่นนะครับ ผมให้เราข้ามไปเลยแล้วกัน ไม่อยากจะอ่านให้มากความนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราอ่านออกนะครับ เราก็จะสามารถเล่นเกมได้อย่างสนุกนะครับ สนุกสนานเลยทีเดียวเชียวนะครับ ทำไมขี่รถนานจังเนี่ยเฮ้ย มันสคริปต์ตรงไหนวะ Stardew Valley ศูนย์จุดห้า ไมล์ แปลยันป้ายบอกทาง ร้ายกาจจริงๆทีมงานนี้ให้ตายเถอะ แค่สคริปต์นะครับ เสียงดังไปหน่อยนะครับ กำลังบันทึก ไฟล์เกมของคุณได้รับการบันทึกแล้ว วันจันทร์ที่หนึ่งนะครับ โอ้โห สนุกเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้ ลื่นเปิด อะไรเนี่ย โอ้โห เสื้อผ้าของฉัน นี่นาย เก็บสิ อ่าฮะ เป็นหัวประกาศ อ่าฮะ เอาละครับ ขอให้สนุกกับเกมนะครับ งั้นผมขอไปก่อนแค่นี้นะครับ เสียงมันดังมากเลย ออก ออก ออกไปหน้าหลัก ออกไปหน้าเดสก์ท็อปนะครับ โอเคนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สนุกครับ บ๊ายบายจ้า